วันนี้วันแรก หัดจิกกินเมล็ด พืช เขาก็เพิ่งจะทำเพิ่งกินวันแรกนะเนี่ย จิกกินจิกกิน ก็โอเคแล้ว กินอาหารเอง แต่ไม่ยอมกินไอ้เม็ดอาหารนั้นต้องให้ป้อน แต่ไอ้เม็ดพืชอันนี้ กินเอง นี่กินเสร็จนี่มานี่แหละ นี่ มากินน้ำกินน้ำเสร็จเล่นน้ำเลย โอ้โหสะใจเขาละ บรรยากาศยังกับอยู่นอกบ้านเลยแหละ ให้เขาคุ้นชิน เดี๋ยวก็กินได้ เก่งๆ จะได้ออกไปข้างนอก ไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติของเขาไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า ก็ยังพยายามสอนเขาอยู่เนี่ย นั่นจบจิกกินได้แล้ว เขาก็ขบเม็ดนะ ขบเม็ดจนกระทั่ง เปลือกออกอ่ะ แล้วก็กินข้างในกันอ่ะไอ้ตรงนี้ตัวเล็ก กินช้าเขา นี่ไอ้พวกตัวโตกินอิ่มแล้วมาเล่นน้ำแล้ว วันนี้ความคืบหน้าของเจ้ากระจิบน้อยค่ะ